思运 World Games.
รู้จักน้อยๆไปแล้วเราเป็นหนุ่มแฟนมาก่อนไม่รู้ ไหนดูซิมันจะเหมือนโคยเตะจริงเปล่า อร่อยนะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะบินไปที่ประเทศไต้หวันค่ะ ทริปนี้นะคะเราจะไปทั้งหมด เจ็ดวัน หก คืนด้วยกันนะคะ โดยที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะไปลงที่เกาสงนอนที่เกาสงสองคืนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปนอนที่ไถจงสองคืน แล้วก็ตามด้วยไทเปสองคืนนะคะ ทริปนี้นะคะก็จะมีคน local นะคะพากินพาเที่ยวกันแบบจุกๆฉ่ำๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะใกล้ เวลา ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไต้หวัน ออกจากตมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่พักกันก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว สี่โมงเย็นไต้หวันนะคะ เดี๋ยวลองไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันไปะโกโก้
ค่ะ ก่อนเดินทางไปที่พักนะคะ เราก็แวะมารับซิมการ์ดที่สนามบินกันก่อนนะคะทุกคน ซิมการ์ดนี้นะคะ เราจองมาจากเว็บไซต์ค่ะ ได้ในราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ ใช้ได้ประมาณ สิบ วันนะคะ แล้วก็ความเร็วก็ได้ สี่จี แบบ Unlimited ค่ะทุกคน
Okay, your passport. Ten day, right? Ten day. One, two, three, nine.
对，也没有讯号，所以你他是写无 SIM 卡吗？那很有可能是加时吧。对啊，没关系，我好了。OK，Thank you，Thank you。
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาเล่นที่ Lucky Land นะคะ มาลุ้นเงิน ห้าพัน นะคะ ผลที่ออกมาก็คือ ไม่ได้ค่ะทุกคน
English. Say something.
ไอ้ทุกคน เราไปซื้อ Easy Card มานะคะ How much ป่ะเป๊ะ
Hundred.
one hundred.
No.
I have I have to top up
Any 嗯，好好。
ใช่ไหม โอเค ไป go go เราจะไปยังไง
ไปยังไงไม่รู้ไม่รู้ไปยังไงไปไหนกลับ
อ่ะ ยังไงเอ็ม
กลับบ้านไป
อาร์ที
กลับบ้านก่อน
เหรอ
This street is at the north.
อ่าฮะ
Uh, that's what. Oppo car.
Can ไหม
Uh, not Oppo car, Easy car. <laughs> Oppo car in Sydney. No, you have to tap.
ทำไงอ่ะ
<laughs> You have to tap and then you can go inside.
I have to I have to
No, no, you don't need to. You can just
ไม่ต้องเลยเหรอทำอย่างนี้ได้เลยเห รอ
don't need to open. Just tap.
โอเค
But you have to tap by yourself.
Tap here. เนี่ยค่ะทุกคน Tap here. ทำไมยูไม่
นี่
ปาเป้ทำไมยูไม่ choose beautiful card for me อ่ะ
No, they don't have. They cannot choose.
สำหรับคืนนี้นะคะเราก็จะไปพักกันที่บ้านของพ่อแม่ลีโอนะคะ และ
For me so
พอหลังจากเข้าที่พักเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวไปหาของกินกันที่ night market ต่อค่ะ
So beautiful. ทำไม so quiet? Where? เราก็ไม่รู้ To north หรอ
Here the south of Kaohsiung.
Really?
I mean Kaohsiung City.
อ่าฮะ
It is south. We go.
พระเจ้า
อ๋อ ของที่นี่นี่ก็เป็นใช่ของที่ไม่ดี
No ไม่แน่ใจ
อ๋อ 上面。 ตอนเด็ก 还没有钱过来。
世运、世运 World Games。
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
下一 站
I could walk, see, hear, I should celebrate.
龙场国小。
Think I could change my mind, maybe elevate.
各位旅客您好，下一站将开启右。
ไปได้เลย
啊，这
น่ารัก
อะไรก็ได้
ไปไหน
ไม่มีอะไรเลย ที่นี่ไม่มีอะไร
โอเค อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปซิ่ง ไรสกูตเตอร์
ใช่
โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราขี่สกูตเตอร์ไปที่พักกันนะคะ วันนี้อาจารย์จะพาซิ่ง ไป go go อันนี้เป็น ไอ ซี card นะคะ เราก็หาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไป สามารถใช้ซื้อของ หรือว่าจะเป็นเอ่อขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัสอะไรเงี้ยได้นะ เอออาจารย์รู้จักร้อยๆไปแล้ว เราเป็นเด็กแว้นมาก่อนไม่รู้ ฮะ เฮ้ ไปฟ้าโกโก้ วันนี้นางขี่สกูตเตอร์มารับเพราะว่า เนื่องจากตอนนี้รถยนต์ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็เลยยังใช้ไม่ได้ก็เลย เอาสกูตเตอร์ที่บ้านมารับ ไปก่อน อืม แคนไหมอ่ะ เป๊ะ ไหวเปล่า โอเควางยังไงอ่ะ อันนี้เหรอ
นี่เราก็เอาของเก็บเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป โรงพยาบาลกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ไปทำธุระก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันที่
Welcome night market. 来。
คน เรามาแวะซื้อชากันนะคะ
ฮะ
ปอเป้อยากกินชา
Yeah.
Which one you recommend?
Four season.
For me ด้วยนะ
You? Okay ไหม Half sugar and ice, common ice. Hello.
อันนี้มันไม่มีภาษาอังกฤษเลย มีแต่ภาษา
ไม่มีภาษาไม่มี
This shop is yummy อ่ะ
Koi koi day, I said koi day in
Favorite. อ๋อ really?
I said koi day the the shop but the channel name in Thailand.
คนแอปเปิลบอกว่าร้านเนี้ย
ฮะ
จะคล้ายๆกับโคอิเตะที่เมืองไทยนะคะ
ฮะ อันนี้คือ Koi day ไต้หวัน Koi day in ไต้หวัน
อันนี้อันนี้เป็นโคอิเตะในไต้หวันนะร้านนี้นะทุกคนมาตามกันได้จ้า ร้านอะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่มีภาษาอังกฤษเลยชื่อร้านอะไรอ่ะ fifty อะไรอ่ะ
Goju Arashi Goju Arashi This is Japanese.
หรอ
呃，这边四季少冰无糖，四季就少杯，大杯少冰无糖，然后无无糖无糖无糖，还有还有一杯珍奶，珍奶中杯，然后半糖
那个奶奶精的吗？
啊，
奶精拿铁，呃，奶精或者是鲜奶，
没有就就就珍奶就奶精的就好，
奶精的就好。啊，然后珍珠是小颗的哦，珍珠奶茶嘛，
对，珍珠奶，
哎，中杯的就好，
然后嗯半糖，
半糖，
对，
冰块，
啊没有就正常，
正常冰。
对。
就这样子。
看一下品相先生吗？一个
对，
大杯的。
没有萤幕，没有萤，没有萤幕。
没有萤幕。
Chinese China Chinese。
不加糖少冰，
哎，
啊，然后
四季不加糖，还有少冰。
不加糖少冰，然后一杯中杯的
珍珠奶茶，
奶茶，
半糖，
五分糖，
对，
正常冰，好，来配载具要吗？
对对。
我萤幕没有，就先用重复的，没有。七十元。
没有，这是八，这是八，OK，好的，
สองเหรอ
那好的，那手，T 七，加珍珠。
How large how large chocolate
Have large one, that only thirty baht.
Really?
And then your small one forty.
เราจะมาลองชานมแก้วแรกกัน ในเกาสงไหนดูซิมันจะเหมือนโคยเตะจริงเปล่าโคยเตะจะมาชิมกัน ว่ามันจะอร่อยเปล่า แก้วแรก in ไต้หวันนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็น milk tea นะคะ เป็นชานม original ใช่ไหม
加入看怎么样？
original อืมอร่อยนะ อันนี้ half เหรอ sugar
Half sugar ใช่
เป็นโคอิเตะที่แบบว่าที่เขาไปเปิดที่เมืองไทยก็คือโคเตะร้านเนี่ยแต่ว่าอันนี้ cheap มากเลยถูกมากเลย เท่าไหร่นะ this one forty
สี่สิบสี่สิบ
forty บาทอ๋อสี่สิบบาท
好了，
ถูกมาก
好了，
I want to try your one. อันนี้เป็น four season
Forbidden tea, no sugar.
No sugar. อืม อืมขมแต่หอมชามาก กลิ่นชาแบบว่าแรงมาก ถูกปะ go go เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ
ทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนแผนนะคะ มาที่ตลาดลิ่วเหอ night market ค่ะ
น้ำอ้อย mix mix lemon ใช่ไหม น้ำอ้อยผสมมะนาว
This one just only sugar cane.
อืม ทายสิ เป็นไง
อันนี้เป็นไม่มีรสชาติ
อะไรวะ
<laughs> ชิมกันชิมก่อน
คนคนไต้หวันชิมไม่มีรสชาติ
มีไหม
อร่อยแต่ใช่ I want more ice ไม่ได้หรอ
Normally, no ice is better. <laughs>
แต่อร่อย
If it less,
I like
yeah, more ice is mean this is
อร่อยค่ะ ทุกคน ต้องลองต้องลองอร่อยสดชื่นเท่าไหร่
expensive. Fifty. I say if you put more ice, it's expensive.
Really?
Yeah. I, no, I mean, it just only give you a little juice. That's why Taiwanese don't like too much ice. And when we go Thailand, everywhere, everywhere a lot of ice.
อะไรโอเค ชาไข่มุกก็มาเยอะมากอุ้ยปอเป้ sausage ปอเป้ไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้อะไร beef
But
อันนี้ไงปอเป้อันนี้ถูกกว่าอีก
ice ถูกอะไรไม่ถูก
อันนี้มัน small ไง
ใช่
เราจะลองอะไรดีทุกคนแลมนี่ไก่ทอด แต่อันนี้ไม่น่า ไม่ น่ากิน
I bring to eat ไก่ทอด near my house. Not so yummy.
เออ โอ เค โอเค
I'm serious. I'm serious. <laughs>
โอเค เราจะไปกินไก่ทอดใกล้ๆกับบ้านของลีโอ เขาบอกว่าอร่อย เราจะไปลองกัน เดี๋ยวเราขอดูดูก่อนว่าเราจะสามารถกินอะไรได้บ้างที่นี่นะคะ เพราะว่า นี่ไงไก่ทอด try ไหม
Uh, you want to try? Just try. I told you, not yummy.
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอาเอาไปเอาที่ที่อยู่บอก near your home อันนี้เราจะ อันนี้มีแค่นี้เหรอปอเป้
แค่แค่นี้ไม่ใช่
เราจะกินอะไรอะปอเป้
เต้าหู้เหม็น
อ๋อ
Serious? Yummy.
เต้าหู้เหม็นทุกคน เขาจะให้เรากินเต้าหู้เหม็นอีกแล้ว
สิ
เราเป็นอะไรที่เต้าหู้เหม็นเราไม่สามารถจริงๆปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก ปลาหมึกติม ร้อยห้าสิบ
Normal.
Normal? Really?
Yeah.
No, it's not normal here, nah. It's not normal in here, nah.
Normal.
I mean, in Kaohsiung, it's not. Trust me.
อ๋อ
อะไรวะ
I don't know.
You you local, I are you local?
My Thailand is normal ไง
I here no.
เราจะบอกว่านางจะพาไปกินเต้าหู้เป็ดอร่อยร้าน
มันอะไรมัน
อะไร
อร่อย
ไม่เอาอ่ะไม่กินได้ไหมอ่ะ
กินกินกิน
เออเป็นอะไรที่แบบว่าพยายามที่จะกินมาหลายร้านแล้วนะ แต่เราไม่สามารถกินได้จริงๆรู้สึกว่า
อันนี้
sausage
ไม่ก่อนไป
อันนี้เหรอ
And with with the
อุ๊ยอยากไออยากลองอันเนี้ย
yeah yeah that that one.
ที่มันมี bread.
Yeah yeah.
You have
Uh, professor like a P H D like okay, another element.
ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากเดี๋ยวมาลองกันว่าจะอร่อยไหม
ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วละ
ทำไมอ่ะ
ไออาร์ซีอิ๊วละ
ซีอิ๊วก่อน
อ่าอะไร
Everything.
อะไรวะเอา全家，
全家好。
但我要大辣，
大辣可以啊。
然后酱酱油膏，但不要太多。
酱油膏不要太多。
对对，就哎大辣。
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่พอ
มันเหมือนเป็นคล้ายๆ
啊，这个这个，但是我要大辣，大辣可以，
大辣可以。
因为他泰泰国的泰泰国，还要吃很辣。到底
สวัสดีค่ะ
哦，好，谢谢。对啦，ไป spicy ไหมลองนะ
ร้อนมากร้อนมันร้อนมากเลยอ่ะหรือว่าจะลอง
ฮะ
ได้เพิ่มไหม
Later ชิม later โอเค very hot, it's very hot. Eat eat later, eat later.
ไม่สามารถที่จะชิมได้ เดี๋ยวรอก่อนสักแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะไม่ทำหน้าที่
What do you mean?
ไปจะทำหน้าที่
ได้มาแล้วทุกคน one hundred แพงไหม แพงมาก
แค่แพงมาก ยังไง อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อย
น้ำตาลมันไม่แข็งเกิน แต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก เธอหมดแล้วไปไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะมาลองไส้กรอก เขาเรียกว่าอะไรหรอเอ๊ะ How to say How to call
香肠、
เชียง
米肠、
ฉาง
米肠、
หมี่ฉาง
香肠。
ฉางฉางหมี่ฉางฉาง หมี่ฉางฉางฉาง ใช่ไหม เป็นเหมือนแบบว่าลูกไลข้าวเหนียวตรงนี้เป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็เราสั่งเอาไปเป็นแบบ spicy ก็มีใส่ แตงกวานะคะแล้วก็
แตงกวากา
โอ้ยมือ
กระเทียม มีกระเทียม มีพริก พริกผักพริกพริกขิง
บ๊ะจ่าง
Same ingredient. Same ingredient. ใช่อ่ะ
อร่อยนะ มันแบบพอกินแล้วรู้สึกแบบ มันเข้ากันอ่ะ โอเค อร่อยนะทุกคนไหม
กิน
น้ำลายไหลละ ชอบบอก
เออ
คนร้านสุดท้ายเราจะมาลองกินเต้าหู้เหม็นนะคะ อร่อยไหม
อร่อยที่ทำ
อันนี้คนอันนี้คนลงก็บอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะทุกคน ใครมาเที่ยวหูต้องมาลองนะเต้าหู้เหม็น
ไม่กิน
โอเค
หมูรอฟัน
เต้าหู้เหม็น แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเต้าหู้เหม็นเหมือนเราอ่ะร้านนี้ได้อยู่นะ กินได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปเราจะไปซื้อไก่ทอดแต่ซื้อไก่ทอดแล้วก็กลับไปกินที่บ้านนะคะ ที่นางบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก จะไปดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ทุกคนเราแวะซื้อ ไก่ทอด ใช่ไหนไก่ทอดอ่ะ
ขายต่อไป
อันนี้คืออะไร
Heritage cake,
อ่า
Plum cake,
อ๋อ
Tempura.
ชูชิ เราแวะซื้อไปกินที่บ้านกันนะคะ เรากินเราซื้อนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปนอนกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะคะทุกคน ฝากติดตาม พรุ่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอ day หนึ่งวันนี้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง บ๊ายบาย วัน